ครับตอนนี้เราอยู่ที่กองแลนนะครับอำเภอปายนะครับ เดี๋ยวมาเดินรอบๆกองแลนสักนิดนึงนะครับว่า มันจะหวาดเสียวขนาดไหนนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังมากในการเดินนะครับ เป็นสถานที่ที่มาชมพระอาทิตย์ตกที่หนึ่งของอำเภอปายนะครับแต่ทางจะค่อนข้างยากลำบากนิดนึงนะครับ ไม่นิดนะครับ เยอะเลยครับ ก็เดินมาได้สักครึ่งทางแล้วนะครับ ทางค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการเดินมาดีๆนะครับ แต่ก็ดีกว่าแต่ก่อนมากเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้งานมานาน แล้วก็บางจุดก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับ ให้เดินง่ายขึ้น เดินไม่ยากเหมือนแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าวิวรอบๆเป็นยังไงนะครับ จุดที่ยากที่สุดของ Pai Canyon นะครับ ตรงนี้นะครับ